สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ จัดทำขึ้นมาเป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีนะคะ แบบโหราศาสตร์ไทยคุณก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขออภัยกับแฟนๆนะคะ อาจจะทิ้งช่วงจากราศีสิงห์เอาไว้แล้วก็หลายวันนะคะ พอดีว่าเริ่ม เริ่มกลับมาที่จะเปิดคอร์สสอนตามปกติแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะแบบว่า เตรียมการหลังบ้านอะไรบ้างนิดนึงนะคะ อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงเนาะนะคะ ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ภุ้นชิ่ขออนุญาตนะคะ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะคะ กับแฟนๆนะคะ ก็สำหรับคอร์สเรียนนะคะ ศาสตร์ไพ่ทาโร่พลังแห่งชีวิตนะคะ จะเปิดสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งสำหรับคอร์สนี้นะคะ คือเหมือนเดิมไม่มีพื้นฐานไม่เคยเรียนในศาสตร์ของไพ่ทาโร่ไม่มีความรู้อะไรใดๆมา ตรงนี้คุณสามารถเรียนได้เพราะว่าเราจะเริ่มต้นให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ เรียน สอง วันการันตีว่าความรู้นะคะ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้นะคะ เพราะว่าสอนมาก็ เนาะเกือบ ยี่สิบ รุ่นนะคะ ก็เป็นมืออาชีพกันหมดแล้วนะคะ บางท่านก็นำไปประกอบอาชีพอยู่ต่างประเทศ บางท่านก็เป็นยูทูบเบอร์หลายๆ channel นะคะ ที่มาเรียนไปเนาะ แล้วก็ความรู้ที่นำมาถ่ายทอดให้นะคะ ก็จะเป็น มาจากประสบการณ์การทำงานจริงนะคะ ที่เป็นสถิติแห่งความแม่นยำนะคะ แล้วก็เอามาถ่ายทอดเป็นวิชาความรู้ให้นะคะ ก็สำหรับคอร์สนี้นะคะ รับ สามสิบ ที่นั่งนะคะ สถานที่เรียนจะอยู่ที่อาคารพร้อมพันสามนะคะ ตรงติดติดกับยูเนียนมอลล์นะคะ ก็คือเดินทางง่ายค่อนข้างง่ายสะดวกนะคะอ่าสำหรับใครที่สนใจรีบสำรองที่นั่งได้เลยนะคะเนาะอ่าเพราะว่าคนคนค่อนข้างสมัครเต็มวัยนะคะ ก็เลยสำหรับใครที่ที่สนใจรีบสมัครเรียนได้เลยเนาะโอเคมาเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของ การทำนายดวงความรักนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตหยิบให้ทั้งหมด สิบ ใบนะคะ วันนี้มาในรูปแบบแบบนี้นะคะ เพราะว่า อ่า <laughs> เดี๋ยวจะเปิดสอนแล้วนะคะ อาจจะบีซี่นิดหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สี่ ห้า นะคะ หก เจ็ด ค่ะ แปด เก้า นะคะ ใบสุดท้ายใบที่สิบนะคะ แบบไหนก็ดีหมดเนาะ เพราะว่าเน้นคำทำนายนะคะ <laughs> เน้นคำทำนาย มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็น King of Swords นะคะ พระราชาถือดาบขึ้นมานะคะ ค่อนข้างขึงขังมากนะ อารมณ์ของชาวราศีกรกฎ หรือว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ ก็เปรียบเสมือนเป็นช่วงภาวะที่มีความจริงจัง ความกดดันนะคะ อืม มัน มันไม่ค่อยง่าย มันไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ไม่เกินกำลังของชาวราศีกรกฎหรอกนะคะ ไพ่ Nine of Swords ขึ้นมานะคะ The Fool นะคะ อืม King of Pentacles จริงๆเปิดขึ้นมาเนี่ยไม่กี่ใบแต่เห็นหลากหลายอารมณ์มากนะคะ <laughs> เป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบ เอ่อ แล้วก็เป็น King of Cups นะคะ พระราชาถือถ้วยนะคะ Seven of Cups นะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ ห้าไม้เท้า Five of Wands นะคะ แล้วก็ Temperance สุดท้ายของคุณนะคะ เป็นไพ่ แปดเหรียญนะคะ เดี๋ยวเพิ่มในส่วนของ Oracle Card ให้ด้วยเนาะ อืม อืม คุณค่อนข้างจะเป็นคนดื้อรั้นเนาะ ดื้อรั้น <laughs> หรือต้องบอกว่าภายใต้เหตุการณ์บางอย่างแล้วคุณพยายามควบคุม control เหตุการณ์เนาะ อืม ในขออนุญาตทำนายในส่วนของรวมๆก่อน ในเรื่องของภาวะอารมณ์สถานการณ์ทั่วๆไปของชาวราศีกรกฎก่อนนะคะ เดิมทีคุณค่อนข้างจะเป็นคนระแวดระวังตัวมากๆนะคะ เป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยเข้าสังคมนะคะ King of Pentacles นะคะ กับไพ่เจ็ดดาบขึ้นมานะคะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่หวาดระแวงคนนะคะ มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงมากนะคะ ไม่ยอมให้ใครอยู่ใกล้ ไม่ยอมให้ใครเข้ามาล้ำเส้นในพื้นที่ส่วนตัวของคุณ หรือว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันแปลกๆนะคะ คุณจะพยายามตีตัวห่างรักษาระยะห่างของตัวเองเอาไว้นะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีไหวพริบฉลาดมากๆนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดมากนะคะ รู้ทุกอย่างแหละ รู้ทันทุกอย่าง แต่ว่าไม่ได้พูดเยอะเกินไปนะคะ ไม่ใช่คนที่โอ้อวดนะคะไพ่ King of Pentacles แต่ลึกๆค่อนข้างมีความมีอีโก้ในตัวเองอยู่ระดับหนึ่งเลยค่ะ ระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แสดงความ ผยองความกร่างอะไรออกมานะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะ ไม่ชอบยุ่งเรื่องของใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณด้วยเหมือนกันนะคะ ชอบทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทอง การค้าขาย เวลาคุณไปไหน คุณทำอะไร คุณจะเป็นคนช่างสังเกตกับสิ่งนั้นๆ เพื่อที่จะมาแปลเปลี่ยนให้เป็นผลผลิตทางการเงิน ให้มาเป็นในเรื่องของธุรกิจโอกาสในเรื่องของความร่ำรวยนะคะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่หัวการค้ามากๆเลยนะคะ ไพ่เจ็ดดาบค่อนข้าง ไม่ได้ไม่ได้แย่นะคะ จริงๆไพ่ทุกใบมีความหมายทั้งเชิงบวกและเชิงลบเนาะ นะคะ แต่บริบทตรงนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นเชิงบวกเนาะ สิ่งที่ภุ้นชิ่เห็นขึ้นมานะคะ พลังงานของคุณเนี่ย อืม มันสีเขียวมันเป็นสีแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ สีแห่งความปลอดภัยอ่ะ คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณที่ผ่านมา มันอยู่ในความเป็น safe zone นะ แต่ว่ามีใครบางคนนะคะ ที่เขาพยายามที่จะย่องเข้ามา มาตีท้ายครัวในชีวิตของคุณ มาละลาบละล้วง ในเรื่องของสมบัติ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความเคลื่อนไหวทางรายได้ในสิ่งที่คุณมี คือมีใครบางคนที่เขาริษยาคุณเนี่ยนะคะ ไพ่เจ็ดเจ็ดดาบคือความอิจฉาความคิดไม่ดี พยายามที่จะก๊อปปี้ พยายามที่จะเลียนแบบคุณนะคะ พยายามสังเกตวิธีการทุกอย่างนะคะของคุณนะคะ แล้วก็อยากจะหักหลังคุณนะคะ เป็นไพ่หักหลังเนาะ อืม เป็น เป็นในลักษณะที่ว่าแอบย่องเข้ามานะคะ ถ้าบริบทในเรื่องของความรัก คุณก็ค่อนข้างจะ ชัดเจนในเรื่องของจุดยืนของตัวเองนะคะ ฐานะไม่ดีไม่คุย แต่ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนที่เห็นแก่เงิน คบเลือกคบคนเพราะฐานะไม่ใช่ เพียงแต่คุณค่อนข้างกลัว กลัวว่าถ้ามีความไม่เท่าเทียมกัน ไม่เสมอกัน มันก็จะหนักไปทางใดทางหนึ่ง ฉะนั้นคุณก็ต้องการคนที่มีความมั่นคงทั้งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและทรัพย์สินเงินทอง เพื่อที่จะเป็นตัวการันตีว่าความรักมันก็จะได้เข้มแข็งไปด้วยนะคะ ค่อนข้างคิดมีค่อนข้างคิดแบบมีหลักการ มีตรรกะเหตุผลนะคะ อมองถึงความเป็นจริง มองถึงสภาพปัจจุบันว่ารักอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องการเงินมันต้องดีไปด้วยนะคะ ทีนี้ในปัจจุบันเนี้ยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ คุณค่อนข้างเปลี่ยนสภาพอารมณ์ตัวเองนะคะ จากคนที่นิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยต่อล้อต่อเถียงกับใครมากนัก เวลามีเรื่องอะไรคุณก็จะหลีกหนีนะคะ อ่า ไม่อยากมีเรื่อง แต่ตอนนี้คุณพร้อมบวกมากเลยนะคะ Knight of Swords นะคะ กับ King of Swords ขึ้นมาคือ คุณค่อนข้างชัดเจนนะคะ กับการที่เหมือนเช่นคุณปฏิเสธคนเป็นแล้วนะคะ หลายๆท่านเริ่มปฏิเสธเป็น เริ่มต่อต้านกับสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลกับบุคคลที่คุณรู้สึกว่ามันไม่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 ปลอดภัยในชีวิตของคุณ แม้กระทั่งในเรื่องของความรักเนี่ย มันไม่ได้มีความรู้สึกของการ คนึงหาในเรื่องของความรักเลย Knight of Swords คือการต่อสู้กับการแก้ไขปัญหา เรียกร้องความยุติธรรม แสดงจุดยืนให้คนอื่นเห็นว่าคุณก็มีคุณค่าในสไตล์ของคุณในแบบที่คุณเป็น หรือคุณก็อยู่ได้โดยที่ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครก็ได้นะคะ คุณเหมือนค่อนข้างจะเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองได้ เพราะว่าเหตุการณ์ที่ไม่ดีมันเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้คุณจะต้องเปลี่ยนมุมมองความคิดหรือการวางวางตัวอะไรต่างๆนะคะ ไพ่ห้าไม้เท้าคือมีคนมากมายนะคะ พร้อมที่จะเข้ามาสร้างปัญหาให้กับคุณเยอะแยะไปหมด ไม่จำเป็นต้องเป็นในเรื่องของชู้สาวนะคะ เพื่อนคนที่สวมหน้ากากเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มิตรภาพแบบจอมปลอมนะคะ แล้ว มากวนน้ำที่มันขุ่นมาสร้างสถานการณ์ของความวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาทำให้คุณค่อนข้างเหมือนคนที่จะล็อกประตูบ้านให้แน่นนะคะ ใครก็แล้วแต่อย่ามายุ่งกับกับพื้นที่ของฉันกับบ้านของฉันนะคะ ประมาณนี้นะในในสิ่งที่คุณเจอมา มันก็เลยทำให้คุณ คุณค่อนข้างเหมือน เน้นความปลอดภัย เน้นความถูกต้อง เน้นความชัดเจนนะคะอ่าทีนี้อารมณ์ตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะถูกปลดปล่อยไปนะคะ เพราะ The Fool มันคือการออกไปเดินทางแสวงหาความสุขเปิดโลกให้กับตัวเองโดยที่ คุณ คุณไม่ต้องรอใครแล้วว่าใครจะพาคุณไปเที่ยวนะคะ คุณไม่ต้องรอแล้ว คุณจะไปในที่ของคุณ คุณจะอยู่ในที่ของคุณ หรือคุณจะทำทุกอย่างตามใจคุณมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วมันก็จะทำให้ตัวคุณค่อนข้าง balance ตัวเองได้ดีเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของความรักนะคะ ของคนโสดชาวราศีกรกฎเป็นยังไงนะคะ ในพลังงานความรักนะคะ ต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยคือวันๆวันๆก็ไม่ได้ไม่ได้จะเข้าสังคมอะไรมากนักนะคะ King of Pentacles คือคนที่อยู่ใน กรอบของการรับผิดชอบในเรื่องของการทำงานอะเป๊ะมากเลยนะกำลังคำนวณทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองเป็นตัวเลขออกมาหมดเลยนะคะอืมคำนวณเก่งเนาะนะคะ แล้วกำลังหาลู่ทางในเรื่องของการทำธุรกิจงานสำรองอ่าเงินกระเป๋าที่สองที่สามของคุณอะไรประมาณนี้คุณดูค่อนข้างจริงจังกับการสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองพอสมควรเพราะว่าบางท่าน เสียศูนย์การทรงตัวไปเลยนะคะเพราะว่าโดนโกงนะคะถูกฉ้อโกงหรือชีวิตของคุณมันล้มระเนระนาดมานานมากๆจนทำให้คุณไม่มั่นใจที่จะเปิดรับใครเข้ามาในรูปแบบของชู้สาวหรือรวมไปถึงในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนๆต่างๆคือ คือเหมือนตอนนี้คุณแทบจะไม่มีเพื่อนนะคะ <laughs> คุณอาจจะมีคนรู้จักเยอะแยะไปหมดแต่ไม่ได้มีเพื่อนสนิทนะคะเหมือนปิดลับละไม่ไม่โอเคละอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถูกก่อกวนชีวิตของคุณวุ่นวายนะคะวุ่นวายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นหัวใจของชาวราศีกรกฎนะคะช่วงนี้มันเป็นภาวะของความเบื่อเนาะนะคะพุนที่เห็นขึ้นมานะคะ เบื่อหน่ายมากนะคะรู้สึกว่า เหมือนชีวิตของคุณมันมีแต่ปัญหาให้แก้ไข นะคะมันอยู่ภายใต้เหตุการณ์ที่คุณจะต้องร้องห่มร้องไห้หรือแบบมัน control ยากอะ่ะเนี่ยทีนี้ต่อไปเนี้ยมันจะเป็นในสิ่งที่คุณควบคุม control ได้คนคนใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะเขาอาจจะไม่ได้เกรงใจคุณนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะนิ่งๆไม่ได้มีการต่อล้อต่อเถียงนะคะ แต่ต่อไปนะคะ คนรอบข้างจะเกรงใจชาวราศีกรกฎมากขึ้นนะคะ อาจจะด้วยบารมีของคุณเยอะขึ้นมาจากการสะสมบุญนะคะการวางตัวการเรียนรู้อะไรต่างๆมาแล้วทำให้ คุณวางตัวถูกอะค่ะอืมคนก็จะเกรงใจคุณมากขึ้นนะคะแต่ในเรื่องของความรักเหมือนคุณ คุณเหมือน ไม่ได้โหยหาในการที่จะมีแฟนน่ะนะคะคุณรักตัวเองมากขึ้นมากมากๆเลยอะค่ะ โดยที่ ไม่ได้คิดถึงในเรื่องของการแต่งงานในเรื่องของการควงใครออกเดท นะคะเหมือนคุณกำลังนั่งนั่งถามตัวเองอยู่ว่าคุณขาดอะไรบ้างคุณต้องการอะไรบ้างสิ่งใหม่ๆมาเติมเต็มชีวิตตัวเองมากกว่าแต่ไม่นะไม่ได้มองในส่วนของในเรื่องของความรักเลยเพราะคุณรู้สึกว่าความรักมันอาจจะเป็นจุดที่มัน toxic มากๆทำให้ชีวิตของคุณล้มเหลวนะคะบางคนโดนแฟนเก่าเข้ามาหลอกลวงในเรื่องของการเงินบางคนโดนโดนเขาแบบหลอกใช้นะคะในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการใช้ connection ต่างๆก็เลยทำให้คุณ ไม่ happy นะคะที่ จะที่จะต้องไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบเดิมๆนะคะ ก็เลยอยากจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำมาหากินนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะคนโสดนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณเหมือนคุณตั้งไข่ขึ้นมาอีกรอบนึงเหมือนคุณลุกขึ้นมายืนได้อีกรอบหนึ่งอะเพราะฉะนั้นคุณจะไม่อยากให้ใครมาพังทลายชีวิตของคุณอีกต่อไปแล้วนะคะ ก็เลยอยากมอบหัวใจที่มีเนี่ยแหละค่ะความรู้สึกทั้งหมดที่มีเนี่ยไปสู่ในเรื่องของการทำงาน อยากให้ชีวิตเข้าสู่สภาวะปกตินะคะค่อนข้างจริงๆมันค่อนข้างดีนะอืมค่อนข้างดี ก่อนที่เราจะมีความสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่นะคะ มันจะต้องอยู่ที่ตัวเราก่อนนะคะ เราเราจะต้องมี mindset ใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรมาก็แล้วแต่เนาะเดี๋ยวเราขอดูตรงนี้ต่อให้เนาะนะคะ ว่าเป็นยังไง อืมสองถ้วยนะคะ ถ้าคุณจะมีแฟนน่ะ คุณก็ต้องการคนที่มีความเสมอภาคเท่าเทียมกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทรัพย์สินเงินทอง หรือรวมไปถึงในเรื่องของจิตวิญญาณศีลเสมอกัน คนที่รักจริงหวังแต่งคนที่เสมอต้นเสมอปลาย เพราะว่าตอนนี้คุณมีมีความชัดเจนมากๆในการมีกฎขึ้นมานะคะในการเลือกแฟนเลือกคู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ มันยังไม่มีใครถูกใจคุณนะคะ ยังไม่มีใครถูกใจ เพราะว่าอาจจะมีคนส่องคุณอยู่นะคะ มีคนแอบมองแอบส่อง แต่ว่าคุณสมบัติมันยังไม่ใช่ ยังไม่ตรงตามที่คุณต้องการนะคะรู้สึกว่า ไม่ได้มี passion อะไรทั้งนั้นเฉยๆนะคะแล้วแต่มองทุกคนที่เข้ามาแบบเป็นมิตรมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักของคนโสดก็ มอบความรู้สึกทั้งหมดนะคะไปในเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะว่าอยากทุ่มเทนะคะ อยากทุ่มเททุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะ อยากให้ชีวิตของตัวเองกลับมาอยู่ในสภาวะปกติ แล้วก็อยู่ภายใต้เหตุการณ์ของความสงบสุขนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของดวงความรักสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรนะคะ ก็ มันก็ไม่ชัดเจนจริงๆเนาะไพ่เจ็ดดาบคือความสัมพันธ์ที่ลับๆล่อๆนะคะ คุณอาจจะคุยอยู่กับชาวธาตุดินมังกรกันย์พฤษภนะคะ คนที่เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานดีหรือว่าการศึกษาดีหรือคนนี้เขาจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของ จิตวิญญาณ ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของผีสาง สิ่งที่จับต้องไม่ได้ คนคนนี้เชื่อในสิ่งที่มันจับต้องพิสูจน์ได้นะคะ แนววิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้เชื่อในเรื่องของโหราศาสตร์ การดูดวง แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาได้ดูนะ <laughs> เขาจะเชื่อสนิทใจนะ ถ้าถ้ามันถ้ามันใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมเขาจะเป็นถ้าเขาดูดวงเขาก็จะเป็นแนวแบบไปลองของค่ะ <laughs> ลองของเหมือนไอ้หมอดูเจ้านี้จะแม่นไหมจะไม่ยอมเล่าเรื่องอะไรให้หมอดูฟังนะจะเป็นผู้ฟังที่ดีจะให้หมอดูแบบพูดพูดพูดออกมาอย่างเงี้ยในลักษณะของคนที่คุณคุยด้วยนะคะ เขาค่อนข้างวางมาดนะ <laughs> วางมาดพอสมควรเลยนะคะ ทีนี้ ปัญหาในเรื่องของความรักมันซับซ้อนมากๆเนี่ยในนี้มีคนอยู่ห้าคนนะคะคนอยู่ห้าคนเพราะฉะนั้นตัวละครหลากหลายมากๆที่เข้ามาสร้างปัญหาให้กับความรักของพวกคุณ มันก็เลย อืมพังพินาศไปหมดเลยนะคะ สเปะสปะนะคะ เหมือนติดอยู่ในเขาวงกตก็ไม่รู้ว่าจะหาทางออกได้อย่างไร คนนั้นก็เสียม คนนี้ก็ยุ คนนี้ก็ปั่นสร้างสถานการณ์ คือมันมันอีลุงตุงนังไปหมดนะคะทำให้ตัวคุณเริ่ม เริ่มไม่ค่อยเชื่อนะคะ ไม่ค่อยอินกับ ความรักนะคะอืมทีแรกคุณเจอเขาคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในอุดมคตินะคะมีความน่าสนใจในเรื่องของโปรไฟล์อะไรต่างๆ แต่ว่าความเป็นห้าไม้เท้าเข้ามายิ่งได้รู้จักชีวิตก็ยิ่งแย่นะคะ เหมือนเขาสร้างผลกระทบที่ใหญ่มากๆให้กับชีวิตของชาวราศีกรกฎ เราก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วอะที่คุณจะต้องทำ อะไรสักอย่างหนึ่งให้มัน เด็ดขาดมากขึ้นนะคะ ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งตัวเขาเขาอาจจะชัดเจนกับการแสดงออกแล้วแหละว่าเขายังไม่ได้เลือกเราอะนะคะแต่จะคุยกับเราเฉพาะในเรื่องของผลประโยชน์การงานนะคะ เป็นสิ่งที่เจ็บปวดสำหรับคุณมากๆ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ถ้าเปิดใจให้ใครแล้วคุณจะทุ่มนะคะคุณจะทุ่มสุดตัวของคุณนะคะ โดยที่ไม่เผื่อใจไว้เลยว่าคุณจะมีความผิดหวัง แต่อย่างน้อยคุณได้เต็มทำเต็มที่ในส่วนของคุณนะคะ แต่ว่าทางนั้นเหมือนเป็นคนที่เข้ามากอบโกยผลประโยชน์ เข้ามาหลอกใช้คุณนะคะ เป็นสะพานเชื่อมไปสู่ ความสำเร็จนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณรักในศักดิ์ศรีของตัวเองมากๆนะคะ Nine of Swords กับพระราชาถือดาบนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ลึกๆก็มีความโกรธนะคะ จากเดิมคุณเป็นคนที่ใจเย็นมากๆนะคะ King of Pentacles คือเย็นมาก แต่ตอนนี้คือเดือด <laughs> นะคะ King of Pentacles คือเวลานึกถึงทีไรแล้วมันขึ้นอะอารมณ์มันขึ้น มันเดือด มันดุดันนะนะคะอืมรู้สึกว่าถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีนะคะ ถูกลดทอนคุณค่า ถูกลดเกียรติยศของคุณเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ตัวคุณอยากปล่อยเขาแล้วอะค่ะ ปล่อยไป ถ้าเขาไม่ดีอะค่ะ ก็คือปล่อยอะนะคะ ไพ่ The Fool คือคุณอยากจะไปต่างประเทศ อยากไปเที่ยว อยากไปที่ไหนก็ได้ที่คุณไม่เคยไป เอ่อ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในแบบที่คุณอาจจะ อืม เหมือนจำคนนี้ไม่ได้แล้ว ไม่อยากจำ ไม่อยากนึกถึงชื่อเขาแล้วอะนะคะ อ่า แต่ว่าพลังงานสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ King of Cups นะคะ พระราชาถือถ้วย มันคืออะไร เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะคะ ความรักจริงๆ พระราชาถือถ้วยคือคือความรักนะ energy ของความรัก แต่ความรักตรงนี้อาจจะมาจากพ่อ มาจาก อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่ฮีลใจคุณได้อะค่ะ ที่ ที่ให้ความสำคัญกับคุณอะนะคะ อืม แต่ถ้าเชิงความสัมพันธ์ชู้สาว คุณเหมือน คุณเหมือน เหมือนคนที่สิ้นศรัทธาแล้วอะค่ะ จบแล้วอะค่ะ จากที่คุณเคยแบบแปดเหรียญอะ แสดงความแบบชัดเจนเสมอต้นเสมอปลายเคยดูแลใจใส่ ตอนนี้คุณ drop อะค่ะ ให้เหลือแค่เจ็ดเหรียญ พอแล้ว เริ่มแผ่ว เริ่มหยุด เริ่ม พอ พอหยุดละ สักพักนึง เริ่มตกตะกอนความรู้สึกว่า มันแย่มากๆเลยกับสิ่งที่เราอดทนมาตั้งนาน เราละ เราพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ เหมือนคุณคุยกับตัวเองประมาณนี้นะ นะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมา เราพร้อมที่จะเป็นคนใหม่แล้วที่จะไม่ให้ใครมาเหยียบย่ำกดขี่ความรู้สึกของคุณอีกต่อไปนะคะก็เลยเป็นภาวะที่ การเฟดตัวออกมาจากความสัมพันธ์ที่เขา เขาไม่ให้คุณค่ากับคุณแล้วคุณอยากทำงาน คุณอยากอยู่ในที่ของตัวเอง คุณอยากตั้งใจทำผลงานอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อที่ จะฮีลใจตัวเองอะนะคะ อืม เดี๋ยวขอดูต่อนะคะ ขอดูต่อ ขอดูต่อว่าของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรต่อนะคะ อืม หลายท่านรู้สึกเหนื่อยล้ามากๆเลยเนาะ มันยิ่งคุยก็ยิ่งมีแต่ปัญหานะคะ แล้วคุณก็เป็นฝ่ายที่แบกรับอยู่เนี่ย เหมือนคุณอยากขึ้นเครื่องบินนะ <laughs> ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ไปเที่ยวต่างประเทศ ไปในที่ที่คุณไม่ไม่เคยไปนะคะ อยากเรียนนะคะ อยากเรียน อยากสวดมนต์ อยากไปขอพร อ่านะคะ แต่ต้องบอกว่าในเรื่องของความรักเนี่ย อืม มันจะตาลปัตรกันนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวขอดูความรู้สึกหน่อย จริงๆตรงนี้ขึ้นมาแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มให้ มันจะตาลปัตรนิดนึงนะคะ เขารู้สึกอย่างไร เขาจะทำอะไรต่อ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันไม่ขาดนะคะ มันตัดกันไม่ขาดเนาะ เวลาที่คุณให้ความสำคัญกับเขา เขากลับลดทอนคุณค่าของคุณเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของคุณ ดูหมิ่นดูแคลนนะนะคะ แต่ในจุดที่คุณไม่เอาแล้วคุณปล่อยมือแล้วอะค่ะ คนคนนี้เหมือน เหมือนมีอะไรไปกระตุ้นเขาอะค่ะ กระตุ้นความคิดแล้วทำให้เขาเกิดมุมมองใหม่ๆ ในมุมบวก มีความเมตตาต่อคุณจากเดิมนะ เห็นแก่ตัวมากเลยนะคะ The Devil คือแบบเกรี้ยวกราดมาก เห็นแก่ตัวจะเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง จะทำแต่ความฝันของตัวเองให้เป็นจริง แต่ไม่เคยสนใจว่าคนที่อยู่ข้างหลังอะนะคะ เป็น เขาต้องเหนื่อยขนาดไหนอะคะ โดยเฉพาะคุณที่จะต้องคอย พุชเขาอยู่ตลอดเวลา แต่กลับไม่ให้สถานะความชัดเจนอะนะคะ ไพ่ Page of Cups นะคะ การได้รับข่าวสาร เขาอาจจะ message มาหาคุณแบบเป็น short message นะคะ ข้อความสั้นๆ เป็นการทักทาย เพื่อแหย่ๆว่า เออ คุณยังจะสนใจเขาอยู่หรือเปล่า หรือการเข้ามาด้วยการมีของขวัญ การแสดงตัวที่มันอ่อนโยนนะคะ กับคุณมากขึ้นน่ะ เพื่อที่จะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ให้ความสำคัญกับคุณ ถ้าไม่ทำอะ ถ้าไม่ทำแบบเนี้ยนะคะ อาจจะเขาอาจจะเสียคุณไปเลยก็ได้ เพราะว่าคุณค่อนข้างจะเป็นคนใจเด็ดมากในการตัดสินใจ ถ้ารักก็คือรัก ไม่เอาก็คือไม่เอานะคะ คุณไม่มีตรงกลางในความสัมพันธ์นะคะ เพราะนั้นเขา เขาเหมือนน่าจะไปรู้เข้าใจบางอย่างแล้วว่า อืม ไม่มีใครดีที่สุดเท่ากับคุณ ไม่มีใครที่หวังดีกับเขาที่สุดเท่ากับคุณแล้วนะคะ เขามีแต่ความทรงจำที่ดีมากๆนะคะ เกี่ยวกับคุณนะคะ แต่คุณอาจจะเป็นฝันร้ายก็ได้นะคะ ในฝั่งของคุณเนาะ เพราะว่าการปฏิบัติการ การปฏิบัติต่อกันอ่ะ มันไม่มีความเท่าเทียมกันนะคะ ขอดูบทสรุปให้นะคะ ขอดูบทสรุปนะคะ ในเรื่องของความรักจะเป็นยังไง ครอบครัว การแสดงออกทางความรักที่อ่อนโยน นะคะ อืม อยากจะอยู่กับคุณไปจนสิ้นอายุขัยอะ <laughs> นะคะ เดธนะ อืม มันยังไม่สามารถขาดจากกันได้นะคะ มีเรื่องราวของ เอ่อ past life เนาะ อดีตชาตินะคะ เกี่ยวพันกันมานะคะ อืม เดี๋ยวจบเรื่องราวร้ายๆแล้วเนี่ย คนคนนี้จะเข้ามาง้อคุณนะคะ เข้ามารักษาเยียวยาความรู้สึกของคุณนะคะ เพราะสิ่งที่คุณโดนมานี่มัน มันกระทบกับคุณมากๆนะ มันติดค้างอยู่ในความรู้สึกแย่ไปเลยอะค่ะ อืม ว่า เดี๋ยวเขาจะต้องมาชดเชยแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยเอาเปรียบคุณนะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ขอให้คุณอยู่ในที่ของตัวเองอะถูกแล้วนะคะ มาถูกทางละ ทำงานท่องเที่ยวนะคะ ออกกำลังกาย หากิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ มาฮีลใจตัวเองนะคะ มันเป็นการ มัน มัน มันจะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมัน มันไม่ได้มีอยู่แค่เรื่องเดียว โลกนี้มันกว้างมากๆนะคะ มีคนมากมายที่เราต้องเรียนรู้ มีสิ่งต่างๆที่เราต้องได้ไปสัมผัส มีหลายๆสถานที่ที่เขารอคอยให้เราไปเหยียบไปสัมผัส เพราะฉะนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ อย่าปิดกั้นตัวเอง ให้สนุกสนานกับการใช้ชีวิต ส่วน คนคนนี้จะคิดได้ อย่างไร นานแค่ไหนกว่าจะคิดได้ ให้มันเป็นหน้าที่ของเบื้องบน ให้เป็นหน้าที่ของเขาด้วยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นคุณก็เหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะพักผ่อน ให้รางวัลตัวเอง หรือกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่ในเรื่องของการงานของตัวเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของความรักนะคะ สถานะของคนมีคู่ คนมีคู่คือคนมีแฟนนะคะ ที่คบกันน่ะ โดยชัดเจนเนาะ เปิดเผยไปเลย หรือว่าอยู่กินกันได้นะคะ แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เป็นยังไง ก็วันๆนะ เขาไม่ค่อยสนใจคุณเลยนะคะ สนใจแต่เงินเงินทองทองเนาะ King of Pentacles นะคะ ไพ่เจ็ดดาบ ค่อนข้างจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ ขอใช้คำพูดตรงๆเลยนะ เห็นแก่ตัว เอาประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้ง โดยที่ไม่ได้ มองความรู้สึกของคุณเลยนะคะ ว่าคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ทะเลาะกันบ่อยมากๆ เรื่องหยุมหยิมจุกจิกนะคะ ภาย ภายในครอบครัวนะคะ หรือมาจากคนรอบตัวรอบข้างที่เอาข้อมูลต่างๆมาป้อนให้ ซึ่ง มัน มันไม่ใช่ความจริงอ่ะ มันเป็นความเท็จไปหมดเลยอะนะคะ เป็นสิ่งข่าวที่ยังไม่ได้กรองอะนะคะ อ่ะ หลากหลายเข้ามาทะเลาะกันนะคะ ผิดใจกัน นะคะ หรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงก็ได้นะคะ มีปัญหาต่างๆที่ ที่มันถาโถมเข้ามานะคะ อืม ตอนนี้คุณดูค่อนข้างแบบ คือเขาเรียกว่าจริงจังเนาะ <laughs> ไพ่ King of Swords นะคุณอาจจะมีการยื่นข้อเสนอที่ชัดเจนกับแฟนกับคู่รักของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นช่วงสถานการณ์ที่คุณกำลังอยากพิสูจน์ตัวเองนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานทำตัวเองให้ได้เป็นที่ยอมรับนะคะ จากสังคมของเขาจากครอบครัวของเขา เพราะว่าอาจจะมีพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ดูหมิ่นดูแคลนดูถูกคุณอยู่ก็ได้ แล้วคุณพยายามที่จะทำให้พวกเขาเอ็นดูรักรักในตัวคุณอะไรประมาณนี้นะคะ อยากเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ เหมือนเขาเมินเมินเราอะอยากให้เขาแบบหันมาทำดีกับเราบ้างเมตตากับเราบ้างหรือว่าอาจจะอยากเป็นทีมเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยอยากเป็นครอบครัวเดียวกันอยากได้รับการยอมรับอยากได้การแบบแสดงออกบ้างเพราะคุณรู้สึกว่าเขายังไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเขายังไม่ได้เต็มที่กับคุณนะคะเหมือนลึกๆคุณก็มีความน้อยใจเนาะว่า ทำไมอ่ะทำไมถึงถูกมองข้ามอะไรประมาณนี้นะคะอืม คุณลึกๆคุณเสียใจว่าทำไมถึงถูกมองข้ามทำไมถึงไม่เขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณนะคะแล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างเหนื่อยนะคะแล้วคุณก็สับสนด้วยว่าอย่างไรแต่จะออกจากความสัมพันธ์ก็ออกไม่ได้นะคะเพราะว่าอาจจะด้วย ทั้งหน้าตาทางสังคมทั้งสิ่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะก็เลยเป็นช่วงเวลาที่หลายๆท่านนะคะ Temperance เนี่ยคือการปรับเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองอะนะคะ อืม เดี๋ยวขอดูนะคะว่าเป็นยังไง เหมือนตัวคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นนะคะให้เป็นคนที่อ่อนโยนมากขึ้นให้เป็นคนที่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้นหรือว่าถ้าสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน เหนื่อยมันตึงเครียดมากๆนะคะเดี๋ยวมันจะเบาแล้วนะคะแล้วความรักก็จะหันหน้ามาคุยกันเยอะมากขึ้นนะคะแสดงออกในเรื่องของความรักใส่ใจกันนะคะแบบไม่ลดหย่อนนะคะแต่ที่ผ่านมาเขาไม่เคยทำให้คุณเลยนะคะคุณก็อาจจะรู้สึกว่า น้อยใจนะคะแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงละเลยคุณไปมากขนาดนี้นะคะอขอดูความรู้สึกของคู่รักนะคะเป็นอย่างไรกับคุณนะคะ อืมคิดแต่ในเรื่องของความร่ำรวยนะคะธุรกิจการค้าขายความเจริญรุ่งเรืองหรือ เหมือนผลเหมือนเขาน่าจะติดปัญหาส่วนตัวบางอย่างแล้วเขาพยายามแบบรอฟังผลของเขาอยู่ซึ่งมันมันมีผลกับชีวิตของเขามากๆเลยบางท่านนะ อ่าคดีความนะคะคุกอะไรอย่างเงี้ยไพ่เดสการถูกจับกุมนะคะอยู่ในช่วงของการไกล่เกลี่ยเรื่องราวต่างๆอยู่ก็ได้นะคะอืมแต่ว่าสุดท้ายแล้วในเรื่องของความรักก็ ก็จะดีขึ้นก็จะมีความสุขขึ้นนะคะจากเรื่องราวที่มันวุ่นวายปวดหัวเดี๋ยวจะควบคุม คอนโทรลจัดการได้นะคะก็ขอให้คุณ วางใจให้สบายๆนะคะ มีความสุขกับกิจกรรมใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่รู้สึกว่าเบื่อหน่ายเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ กับในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าสมัครเรียนนะคะ คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ในการติดตามนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ